เสน่ห์ของท้องฟ้าคือการเปลี่ยนไปทุกวัน คงไม่ต่างอะไรกับชีวิตของคนเราที่ต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bigbear Korea Channel ค่ะ เจอกันคลิปนี้คลิปที่สามนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกแปด เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งได้ค่ะ ร่วมเด็ดหลายแนวทางน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะ แปลปริศนาปกแดง สถิติย้อนหลัง สิบ ปีรางวัลที่หนึ่งนะคะ ในงวด หนึ่ง เมษายนนะย้อนหลัง สิบ ปีเดี๋ยวมาคุยกันนะคะ ก่อนจะรับชมเนื้อหาก็ย้ำนะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะ ชอบแบบไหนก็ตามแบบนั้นละกันนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ล่าสุดมาแล้วนะคะสำหรับแนวทางของแจ็คเมืองกาญจน์ค่ะ ก็มีถามมาในคอมเมนต์เนาะ เพราะว่ารอบที่แล้วเด่นล่าง ศูนย์ สอง สาม เนี่ยนะคะ เข้า สาม สอง มาถึง สอง ตัวใน สาม ตัวที่เขาให้มานะคะ วันนี้คุยกันในคลิปนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยละกันนะพี่ๆ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ก็ไม่มีรายการของเราเนาะ เพราะงั้นสปอนเซอร์เนี่ยแหละเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างแท้จริงที่ทำให้เราได้คุยกันในแต่ละวันนะผู้ชมฝากไว้ด้วยสำหรับมาร์คคอลลาเจนสูตรผิวสวยนะคะจาก ด็อกเตอร์ Home Talks ค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ดีมาก เพราะว่าลูกค้าซื้อไปและซื้อซ้ำกันเยอะ หนึ่งกล่องมี สิบ แผ่นใช้ได้ถึง สิบ ครั้งเลยทีเดียวนะคะ โปรวันนี้วันเดียวค่ะ ยี่สิบสี่ มีนาคม สี่ร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี และที่สำคัญแอดมินแถมของขวัญนะคะ เป็นน้ำหอมไซส์เล็กมินิค่ะ สอง กลิ่นฟรีไปเลยนะ ไซส์เล็กมินิ หนึ่งถึงสอง มิลลิลิตร ค่ะ มูลค่าชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สอง ชิ้นก็ปาเข้าไปเกือบ สองร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะ รับฟรีๆไปเลยนะคะ โปรหมดเขตวันนี้วันเดียวเท่านั้น ติดต่อได้ที่ ไลน์ at Bigbear Korea หรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ แล้วทักสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะมาเริ่มต้นกันที่แนวทางไหนเอ่ยเนาะ แนวทางแจ็คเมืองกาญจน์แล้วก็วันนี้แอดมินเป็นเมื่อยๆภาษาอีสานเขาบอกว่าเมื่อยๆเหนื่อยๆเบื่อๆนะคะท่านผู้ชม ที่จริงว่าจะไม่อัดคลิปแล้วว่าจะไปนอนแล้วนะคะ <laughs> นะแต่ว่าคนเรามันต้องทำมาหากินต้องทำงานสู้กันต่อไปนะคะ เป็นแบบใจออกเป็นแบบถอดใจจังใดกระบงหูเป็นขี้ข้านขี้ข้านภาษาอีสานเขาวางสั่นเนาะนะคะอ่ะมาดูแนวทางของแจ็คเมืองกาญจน์นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่ารอบวันที่ สิบหก มีนาคมเนี่ยให้เด่นล่าง ศูนย์ สอง สาม มานะคะ ก็มาที่ สาม สอง ค่ะ มาครบล่างเลยทีเดียวนะ เป็นข้อมูลที่ให้ก่อนเลขออกนะพี่ๆนะ ไม่ใช่สูตรย้อนหลังนะคะ เพราะว่าก็ได้พูดไปแล้วว่าได้ลงคลิปให้อยู่นะคะ ส่วนงวดหนึ่งเมษายนนี้ค่ะ เด่น สิบ หน่วยนะคะ บนล่างนะคะ ให้มาที่ หนึ่ง กับ ห้า ค่ะ อ่า ไม่ใช่สูตรล่างอย่างเดียว แอดมินขออภัย เป็นสูตรทั้ง สิบหน่วยบนและล่างนะคะ พี่ๆนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่ารอบที่แล้วเนี่ย สาม ที่ให้มามาทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็ สาม สอง มาล่างนะคะ รอบนี้ตัวเลขน้อยลงกว่าเดิมนะ รอบที่แล้วให้ สาม ตัว รอบนี้ให้มาแค่ หนึ่ง กับ ห้า นะคะ ลุ้นดูว่า ชุดไหนจะมาขึ้นบนหรือลงล่างอย่างไรนะท่านใดที่ถามมาแคปหน้าจอไว้นะจ๊ะไปต่อกันที่แนวทางของเซียนลุนกันบ้างค่ะก็มีคอมเมนต์บอกว่าเออแอดมินเซียนลุนสามตัวมาแล้วเด้อนะคะแอดมินก็จัดหามาให้แต่ว่าภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวอ่านตัวเลขให้แล้วกันเนาะซึ่งรอบที่แล้วก็อย่างที่บอกว่าฟาดทั้งสองตัวบนสองตัวล่างฟาดทั้งสามตัวห้าสามหกออกห้าหกสามรอบนี้ที่ยังไม่ได้นำเสนอก็คือหลักร้อยนะคะหลักร้อยเจ็ด สามกับสี่นะรอบที่แล้วหลักร้อยผ่านไหมก็ต้องผ่านสิเพราะว่าสามตัวเขาผ่านหลักร้อยรอบที่แล้วให้สี่ ห้ากับแปดตัวที่มาคือห้านะคะห้า สาม หกมาห้า หก สามรอบนี้หลักร้อยเซียนลุนหนึ่งเมษายนเจ็ด สามกับสี่เน้นขีดเส้นใต้มาที่เจ็ดกับสามชุดสามตัวท่านผู้ชมฟังไปแบบยาวๆเลยนะเยอะหน่อยนะคะเจ็ดสี่หนึ่งค่ะเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดห้าสอง สามสี่หนึ่ง สามศูนย์ห้า สามหนึ่งห้า สามห้าสอง สี่หนึ่งสี่ สี่ห้าสองและเจ็ดสี่ศูนย์น่าจะมีสักชุดเนอที่จะมาสามตัวบนหรือไม่อย่างไรนะคะนี่คือเซียนลุนนะคะอัปเดตล่าสุดนะคะไปต่อกันที่แนวทางต้องบอกว่าใหม่ก็ไม่เชิงเนาะเพราะว่าก็เคยนำเสนอไปแล้วในหลายงวดที่ผ่านมาเจอบ้างไม่เจอบ้างข้อมูลก็ต้องขออภัยด้วยเด่นหลักร้อย ระยะสั้นชนสามสูตรของเจสีนะคะสำหรับผลงานรอบที่แล้วเข้านะคะเพราะว่าให้มาที่เลขเด่นห้านะคะสามสูตรรอบที่แล้วชนเด่นกันที่ ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ผล ห้าหกสาม เข้ารอบแบบสวยงามค่ะมาลุ้นดูรอบนี้นะคะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนค่ะก็ปรากฏว่านะคะเด่นหลักร้อย ระยะสั้นค่ะชนกันที่นะคะอ่ะชนกันที่ตัวไหนชนเด่นที่ห้านะคะท่านผู้ชม ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งเมษายนเหมือนรอบที่แล้วเลยนะคะเด่นหลักร้อยระยะสั้นให้เด่น ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะส่วนระยะยาวนะคะเพิ่มเติมจากห้าก็จะมีศูนย์กับเก้านะคะหรือพูดง่ายๆว่าหลักร้อยเด่นห้ารองศูนย์กับเก้าแล้วกันเนาะนี่คือข้อมูลของ เจ ซี Channel ในงวดหนึ่งเมษายนหกแปดนะคะไปต่อกันที่นะคะแนวทางของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคค่ะเดี๋ยวเท้าความสองรอบแล้วกันเนาะเพราะว่าเข้าหนึ่งหลุดหนึ่งเนาะในงวดหนึ่งมีนาคมนั้นนะคะตัวเน้นดอกจันตัวเด่นเก้าสี่ที่ให้มามาบนแปดเก้าสี่แบบสวยงามนะคะส่วนรอบล่าสุดสิบหกมีนาคมนะคะลูกปิงปองจับได้ที่เลขห้ากับเลขศูนย์ค่ะก็ปรากฏว่า ไม่มีห้า หก สาม สาม สองไม่มีก็ถือว่าไม่ผ่านแต่ว่ามันจะมีชุดที่นะคะเขาแปลออกมาเป็นเลขห้า หกนะถ้าจับสามตัวแม่นๆอาจจะได้หรือไม่อย่างไรอันนี้แล้วแต่นะคะ อ่ะห้า หกมีอยู่นะคะอ่ะหรือภาษา บ้านเราเขาเรียกว่ามาอยู่เด้อมาโตดพนวางสั่นเนาะหาหกนะคะสำหรับรอบใหม่นะคะหนึ่งเมษายนเนาะ เลขปิงปองค่ะจับได้ที่เลขห้ากับเลขสี่นะคะโอ้สวยงามเนาะห้าสี่เป็นเลขพี่เลขน้องที่แบบว่ามาบ่อยมากนะเลขพี่เลขน้องห้าสี่นะคะ มาดูในส่วนของชุดสองตัวนะคะที่แอดมินเพจเขาตีออกมาให้นะดอกจันมาที่แปดสาม ห้าแปด เจ็ดหก เจ็ดเก้าค่ะนี่คือชุดเด่นเนาะรองมีสองสี่ ห้าสี่นะเลขธนบัตรพระแม่ลักษมีค่ะสามตัวห้าแปดสาม สองตัวแปดสามนะคะเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เนาะ ธนบัตรนะคะมีห้าสองศูนย์ หกห้าแปดสามนะเน้นที่ท้ายสามตัวห้าแปดสามแล้วกันนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อเนาะของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคหนึ่งเมษายนนะคะท่านใดชอบก็พิจารณาตามกันดูค่ะมาต่อกันที่นะคะการแปลปริศนาปกแดงหรือว่ากระดาษแดงกันบ้างค่ะรอบที่แล้วก็ถือว่าแปลผ่านอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าชุดสองตัวที่แอดมินตีออกมาให้มีสามสองที่มาล่างด้วยนะคะท่านผู้ชมตาดีได้ตาร้ายเสียว่ากันไปนะสามสองถือว่าแปลผ่านนะคะลงล่างสามสองนั่นเองค่ะ ในส่วนของสองตัวนะคะที่เขาเขียนมาให้เนาะจะเห็นว่ามีสามหกนะคะมาบนตัวกลับที่หกสามอยู่นะคะได้อยู่นะคะเลขเด่นกำลังวันอาทิตย์บนล่างก็ถือว่าหกผ่านนะคะเพราะว่าผลบนห้าหกสามตัวเดียวโดดๆหกก็เข้าด้วยเช่นกันนะคะมาดูงวดใหม่ค่ะสำหรับงวดนี้หนึ่งเมษายนนะคะไม่ต้องแปลกใจทำไมไม่ปกแดงไม่สีแดงนะคะก็ได้แหล่งที่มามาทำให้มันเป็นภาพขาวดำนะคะแต่ว่าเป็นข้อมูลที่เป็นปกแดงนั่นแหละถูกต้องแล้วนะคะท่านผู้ชมในภาพจะเห็นนะคะว่ามีจิ้งจกสองหางปริศนาตามนี้บอกว่าจิ้งจกสองหางตัวแปลกแยกเจอตัวอื่นไล่กัดฟัดกันเป็นวงนะคะจะเห็นนะคะว่ามันมีสองหางอยู่หนึ่งตัวหางธรรมดาหางนะคะหางปกติเนี่ยหนึ่งตัวจะแปลแบบไหนได้บ้างเอ่ยเนาะนะคะจิ้งจกก็อย่างที่บอกพ้องเสียงเหมือนเจ็ดเจ็ดได้อยู่ถ้ามาเบิ้ลอาจจะมาเจ็ดเจ็ดหรือไม่นะคะหรือว่าจิ้งจกสองหางก็จะมีสองกับหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สองก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะขาสี่ขาสี่ขาก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะมันกางออกแบบนี้เนาะขาสี่ขาหนึ่งขามันจะมีอยู่สามแฉกมันจะเกี่ยวกับสี่สามได้ไหมนะ อะลองดูแล้วกันนะสี่สามนะคะสี่สามได้แล้วก็ตรงลูกกระตานะคะของจิ้งจกอะค่ะแอดมินก็เห็นค่อนข้างชัดเจนเป็นเลขเก้าได้หกเด่นเหมือนกันนะคะค่ะลุ้นดูนะคะว่าจะยังไงเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นการแปลให้แล้วกันเนาะนะคะอ่ะนี่ก็คือปริศนาปกแดงเนาะคือตีไปตีมามันจะเยอะนะเดี๋ยวแอดมินจะสรุปภาพให้แบบเอาเฉพาะตัวที่แบบเด่นๆเน้นๆละกันนะคะเด่นหกเด่นเก้าน่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะแล้วก็มีชุดหนึ่ง สองนะคะหนึ่ง สอง สอง หนึ่งได้นะคะแล้วก็สี่ สามอ่ะตามนี้เลยแล้วกัน เอามาดูในส่วนของชุดสองตัวนะคะไล่ไปตั้งแต่ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ท่านใดชอบศูนย์ก็จัดนะ แล้วก็เด่นหนึ่งก็มี หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะคะ สอง หก สาม สี่ อ่า สี่ หก ห้า เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ในส่วนของเลขเด่นตามกำลังวันอังคารค่ะเด่น ศูนย์ เจ็ด สอง นะคะ ตัวเดียวโดดๆรอบนี้ให้มาที่ เก้า เจ็ด สอง ถ้าได้มีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะสำหรับภาพปริศนานี้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างดูนะคะ ว่าจะเป็นตัวไหนได้บ้างเนาะจิ้งจก เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะเด่นเจ็ดหรือเปล่าในรอบนี้นะคะ แต่ว่าที่จริงเลขเจ็ดเนี่ยก็เลขมงคลนะ เจ็ดสิบ เท่าไหร่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เลขมงคล เด่นเจ็ดก็จะมีเลขมงคลในสมเด็จพระเทพแล้วก็ ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นอายุของสองท่านสองพระองค์ให้นะคะท่านผู้ชมว่ามีตัวเลขไหนบ้างที่ติดเจ็ดมาเหมือนกันนะคะอันนี้คือข้อมูลสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ